สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในหลักวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อกันนะคะ ในเรื่องของสระ อือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิดเพลงให้ฟังก่อนนะคะ
เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย
อ่าจบไปแล้วนะคะ เพลงที่ใช้สระอือนะคะ ตามเนื้อเพลงเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเนาะเรามาดูคำต่อไปนี้ก่อนอ่าถออือถือ เห็นไหมคะ สังเกตว่า สังเกตที่สระเนาะว่าสระคุณครูจะใช้สีแดงนะคะ สระอือเมื่อไม่มีตัวสะกดเราจะใช้ออ่างนะคะเคียงข้างนะคะรูปแรกถออือถือเห็นไหมคะถออือถือ รูปที่สองอ่ามออือมือเห็นไหมคะรูปที่สามลออือรือสระอือถ้าไม่มีตัวสะกดเราจะมีออ่างเคียงข้างเสมอนะคะรูปต่อไปฮอนฮูกฮออือฮือนะคะอ่ารูปต่อไปซอโซ่ซออือซือซือไม้โทอันนี้รูปโทนะคะไม้โทซื้อเห็นไหมคะไม่มีตัวสะกดให้มีออ่างเคียงข้างนะคะซื้อรูปต่อไปหออาสระอาเราเรียนแล้วเนาะรออือรือหารือนะคะสระอือมีออ่างเคียงข้างนะคะต่อไปมออือมือถออือถือเห็นไหมคะมีออ่างเคียงข้างนะคะมือถือรูปต่อไป